โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีด้วยครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมกัน Pop Gamer TV.S Sport เจ็ดก็สำหรับวันนี้ครับอยู่เกมนี้ของเราเหมือนเดิมของเกม SHARPSHOOTER 3D ผมกับ part ที่สามแล้วผมก็เอาว่าเกมนี้ครับกูเล่นเลยดีกว่าก็จะเล่นให้จบเนื้อเรื่องเลยนะมาแบ่งเป็น part ออกมาเริ่มติดใจนะโดนมาจัดไป อันนี้ก็เป็น part ที่สามแล้วผมมาเจอเพิ่งม็อบตรงนี้ผมเพียบไปหมดเลยแม่งตีกันเลยครับตีกันมั่วหมดเลยผมมา อ่าเปิดได้ต้องเปิดเนี่ยเหรอครับ จะดูว่าทางนี้ไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผม เฮียนรูปปั้นอะไรวะเนี่ย พังได้ไหมมันพังไม่ได้เอาเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้ โอเคขึ้นบน ไอ้ที่นี่มีปืนทิ่มแม่งหลอนหลอนเลยครับ เนี่ยทิ่ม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  ขึ้นรถไฟครับ ทิ่มไอ้อ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ยไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ ครับ ขึ้นรถไฟครับ เป็นไงล่ะมึงบ๊ายบายจ้าไอ้หน้าโง่เนี่ย เฮียผ่านด่านแล้ว มาต่อครับผมเนี่ยด่านรถไฟอีกแล้วผม มามานี่คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์แบบมึงนี่ทีมแม่งเลยอาราชีผมเนี่ย เครื่องนี้เป็นเพื่ออินดี้อ่ะมึงชาวอินดี้เลยอ่ะมึง มึงมึงแม่งเป็นชาวล็อกกูกูเป็นชาวล็อกก็มึงนี่เป็นสายอินดี้อ่ะมึง กูร็อกจริงแม่ง เอาสนบดิกไปไซเวน เปิด เตะเตะมึงเตะอืมอืมเวนมึงเป็นไง มึงมึงอืมอืมอืม กูว่ากูปิดเสียงเพลงนะทุกคนกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นั่นดูเลยกลัวไม่ใช่อะไรออกมารำคาญด้วยแหละอม ซาวเนี่ยเพลงกูปิดไปเลยดีกว่าอม โอเคเปิดไปแค่เสียงพอ อ้าวทำไมเสียงยังมีอยู่วะ เอ่อ อ๋อไอเสียง music นี่มันดนตรีทุกคนเอ้ยแต่ว่ามันเป็นเสียงเสียงซาวอ้าวแล้วนี่ซาวสลับกับเสียงเพลงอะไรมึงวะเนี่ยเออช่างแม่งนะออกมา ครับไม่เป็นไร ไม่ต้องปิดละ สงสัยคนสร้างเกมแม่งเมาครับก่อนจะสร้างเกมลืมดูผมไม่เป็นไร ครับ อ่ะ เปิด ไอ้ห่าเอ้ยมึงสร้างเกมมึงได้เช็คไหมเนี่ยอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยไปแล้ววะ อ๋อรถไฟจอดครับโอ้โหไม่เป็นไรแล้วห้องเดี๋ยวดูก่อนว่าห้องนี้เขาได้หรือเปล่าเขาไม่ได้ครับ โอเคมามานี่รถไฟเนี่ยคนหลุย ที่มีคนนั่งรถไฟด้วยกันเลยเออผมฮะขึ้นบน เฮ้ยนี่ไปได้ไหมเนี่ย โอเคไปได้ครับแต่เราจะไปทางนี้แทนนะ <sighs> เอาเหี้ย ตำรวจดักรออยู่ด้านหน้าครับ นี่คือยังไงโดนจับอ่ะหรือว่าอะไร อ้าวโดนอัดเลย ไอ้เหี้ยโดนตำรวจรุมสกรรมครับ <laughs> เอาตายเลยเหรอ <laughs> ครับ อ่ามาแล้วไหนดูดิ เฮ้ยโอ้ยดัดชายหาดทุกคน เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปผมเนี่ย อะไรวะมึงโดนตำรวจอัดแล้วมาอยู่ที่นี่คืออะไรครับงงฮะคืออะไรครับ อ้าวอะไรมึงเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมันใครวะเนี่ย อ้าวอะไรวะเนี่ย อ้าวมันไม่ได้อ่ะ ครับ Run away วิ่งวิ่งไปผมครับ run away วิ่งไปครับมาจัดไปวิ่งไปไหนอะไอ้ดินสอทิมแม่งก่อนเลยครับมึงเปิดมึงเตะอืมเป็นไงมึง เฮ้เปิด ไอ้เหี้ยไม่ฟื้นได้ เหี้ยมึงถึกกันไปแล้วผมอ่ะ มาใครมากูเอาดินสอจิ้มแม่งผมมา <laughs> ดินสอมหาภัยนะผมนี่ยชักโครกเหรอ ว่ากูไม่ต้องสนพวกนี้กูไปเดินดีกว่าผมง่ายดีอย่าสนพวกแม่งเลยผม ไอ้โอ้โหเหี้ยแก้ผ้ามึงอย่ามาหากูนะมึงเดี๋ยวเต้นเหลืองนะจ๊ะ ไอ้อ้วนแก้ผ้ามึง ทิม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 เป็นไงมึง อย่าเข้าตรงนี้แทนครับ นี่ไปได้ไหมนี่ห้องอะไรเอ่ย อุ้ยห้องนี้ ดินสอแม่งกากมากไม่ค่อยแรงเลยไม่เอาแล้วเอาเอานี่แทนปืนผมฮะ เปิด ครับ อืมอืมนี่มันคุกหรือเปล่าวะน่าจะใช่ครับที่เราโดนจับที่ห้างเมื่อกี้หรือเปล่าน่าใช่แหละอืม อ๋อนี่เราต้องแหกคุกก่อนหรือว่าอะไร เออยิงแม่งผมเนี่ย reload ครับนี่ห้องเราโดนขังนี่หว่าฮะ ชิบหายแล้วทุกคน ทางนี้ใช่ไหมเออใช่ผมเนี่ย นี่ห้องที่เรามา เอาเหี้ยตีนยับเลยผม ลุยแม่งเงี้ยผม แต่ปีนปีนปีนบนหัวแม่งแบบข้ามแม่งเลยผมเออง่ายดีเว้ย อ่ะ เฮ้ยขวดไฟ มึงมึงมึงตายเป็นกลุ่มแน่มึงเฮ้ยเละผมบอกเลยครับ มายังไม่สะใจเอาอีกขวดหนึ่งครับมึงไปกินกินเบ้อมึงเละผม อีกขวดหนึ่งครับสะใจดีผมอ่ะ มึงมึงอยู่กันกลุ่มนี้มึงตายแน่ผมเนี่ยเตะเตะตีนผม โอ้ย what a load นี่เข้าได้ไหม แต่เดี๋ยวมันจะไปไหนลองดูผมเฮ้ย เฮียมีคนโดนทรมานอย่าทำเขาไหนไปช่วยเขาได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเคไปไม่ได้อีกอันนี้ ที่ไปได้ไหม เฮ้ยไปได้วะทุกคนไม่มีอะไรเนี่ยให้กูเข้ามาทำไมวะ ห้องเนี่ย ไปไม่ได้อ้าว สรุปแล้วไม่ไปเฮียอะไรไม่ได้เลยผมแล้วที่ไหนเนี่ย ไอ้ที่นี่โดนฟาดผมโดนสังกรรมผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปผม อ้าวนี่ตัวแล้วนี่ห้องครัวมันตันเหรอไปไม่ได้โอเคช่างแม่งกันออก ไอ้พวกนี้ก็โดนย่างสดไปผมเนี่ยฝั่งนี้ผม auto save เกม save ครับ ห้องนี้เข้าได้ไหมลองเข้าก่อน เข้าได้ครับออกทางเดิมไม่เข้าออกทางเดิม มาออก เอาออกไม่ได้อีก มีทางนี้ทางเดียวสินะโอเคเข้าไปอู้เฮียโดนไฟไหม้แล้ว ชิบหายแล้วมึงเอาปืนก่อนเลยก็ชอบปืนผมเนี่ย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ครับ อืมยิงรัวยิงรัวผมเนี่ย แม่งมีสี่นัดแล้วใช้ไปเดียวหมดโอเคเกม save ครับ เปิดได้อืมเอาไปทิ้งเอาไปไอ้ยี่ไปปืน อืมเละ <coughs> ครับตอนนี้ผมก็ไอต้องขออภัยนิดนึงนะผมอาจจะมีการไอกันเล็กน้อยระหว่างที่ cast เกมผมฮะ เอาโดนช็อตเลยมึง ตายห่าเลยเดียวผมฮะ นี่เข้าได้ไหมไม่ได้ เนี่ยเอาเข้าได้ครับ แต่ดูซิมันจะพาเราไปไหนผมที่แห่งนี้ ครับออกได้ไหม อ๋อทางเดิมครับไม่เป็นไร เนี่ยออกไปได้ครับห้องเนี่ย เดี๋ยวห้องนี้ไปได้ครับมึงเดี๋ยวกูเอาอุ้ยตุ๊กตายาง นี่นะมึง มึงนี่เฮี้ยนมากเหรอมีตุ๊กตาในห้องนะอืมอืมเอาต่อยไอ้ที่นี่บอลเป็นเนี่ยตายยากอ่ะ เดี๋ยวก่อนขอเก็บของแป๊บมึงมาสู้กูมาตัวต่อตัวมึงใส่เดียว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 เนี่ยมึงเฮ้ยตู้เซฟอืมขอเงินก่อนแล้วกันมึงเฮ้ยโอ้โหลูกซองอุ้ยยิบแม่งอืมเดี๋ยวกูเอาอ่อนมึงมึงมึงนี่มึงเฮ้ยนี่กูได้ลูกซองแล้วมึงมาครับมึงอืมอืมเป็นไงมึงหัวหลุดหน่มยิงซ้ำอีกหน่ม เด็ดเคมีลูกซองโอ้โหแล้วแม่งก็ไม่บอกกูด้วยนะครับโอ้โห เตะเตะไปได้ไหมเนี่ยออกได้ไหม ออกได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยออกได้ครับทุกคน ครับผ่านด่านยัง โอเคครับผ่านด่านครับ จอยเดอะจอนเดอะอะไรวะ ลิกโรเนี่ย ครับ แล้วปืนลูกซองกูไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อืมยิงยิงครับผมเนี่ยไปตรงนี้ได้ไหม ล็อกอีก ชิบหายแล้วไปทางไหนวะ ได้ไหม ไม่ได้ครับผมไปไป สรุปแล้วไปทางนี้เหรอวะลองดูหน่อยผมโอเคครับใช่แล้วผมไปทางนี้ครับโอเค อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายเขา อย่าทำร้ายคนแก่โง่ลุงรีบหนีไปแล้ว ลุงก็ตายหรอก เนี่ยมึงเตะเตะเตะเรียบร้อย ไม่เป็นไรลุงลุงปลอดภัยแล้วโอ้ครับ เอาเหี้ยเหี้ยไปทางไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับแม่งตายห่าไปเลยครับ ไปไม่ได้ครับ ครับเพลงหายไปแล้ว หุยดักรอดักรออืมเตะ เหี้ยเลือดเต็มเลยครับแม่งฆาตกรรมหรือเปล่าวะเหี้ยอืมคัตเตอร์จริงคัตเตอร์คัตเตอร์ใช้ได้อืมเป็นไงมึงฟันแม่ง ครับ ไอ้คัตเตอร์โคตรแรงนนฟันนิดฟันสองครั้งตายครับถ้าไปฟันเบื้องถึงๆนี่แม่งตายง่ายครับ โอ้โห จัดไปสิครับคุณใช้คัตเตอร์ได้ แต่คัตเตอร์มันต้องคมหน่ม ให้กระบองตำรวจ เอาเก็บไม่ได้ผม นี่ก็ไปไม่ได้ เอ่อ ทางนี้หรือเปล่าวะลองด่วนไปได้ไหม ทางนี้ไปไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยอันนี้มีรูเลยไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่รูเลือดครับจำผิดหน่อม ครับแล้วไปฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคเจอละทางใหม่ ครับ อะไรเมื่อยแขนครับ มา เจอคนครับคนขายเนื้อผม <coughs> เชี่ย รถเมล์ชนเนี่ยฮะ ไอ้พวกนี้พวกเกรียนพวกพวกส้นตีนอะแม่ โอเค ทางใหม่ auto save ครับ ขึ้นชั้นบนแม่งเลยครับ ครับพอนี้เขาเข้าได้ไหม เข้าได้แต่มืดไปหน่อยเปิดไฟได้ไหมเนี่ยโอเคเปิดไฟได้ครับเจอตำรวจ นี่อะไรวะเนี่ย เก็บไม่ได้ครับ ครับ ไอ้นี่พวกนี้พวกฮิปปี้อ่ะพวกชาวฮิปปี้เนี่ย อันนี้นักบวชครับ โอเคเข้า โอ้ ที่เกมนี้มันคล้ายคล้ายๆเกม Portal สองนนแต่ว่าเป็นเป็นเกม Portal สองในฉบับแบบกากๆหน่อยแบบภาพกราฟิกอย่างกับยุคแปดสิบหน่อยเงี้ยอ่ะ โอ้ นี่ไปได้ไหมไม่ได้ อ่าไปไม่ได้ เฮ้ยข้างบนไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเอ่ยไปไม่ได้ครับ เฮีย โอเคขึ้นไม่ได้ครับ ห้องเนี้ยเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ห้องเนี้ย ห้องนี้เข้าไม่ได้ครับห้องเนี้ยไม่ได้อยู่ดี ห้องนี้เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ล็อก ไอ้ทีนี้ไม่ล็อกอันนี้ไม่ล็อกครับไอ้เจอคนแก้ผ้า ได้ขวดเบียร์ผม อันนี้ออกได้ไหม ออกไม่ได้ครับไม่เป็นไร ล็อก โอเคเข้าได้ เฮ้ยห้องนี้หรูหน่อยครับมีแอร์ด้วยผม เนี่ยมีแอร์ด้วยผม แอร์พังไม่ได้ครับ โอเคห้องนี้ออกได้ไหมไม่ได้อีก ห้องเนี่ยห้องนี้เข้าได้ครับ แล้วก็มีเพื่อคนตายในนี้ผม นี่มันติดอะไรวะเนี่ย ห้องเนี่ย เข้าได้ครับ เฮ้มึงถีบแม่งอืม เฮ้ยนี่ออกได้เย้ออกได้เลยเว้ย ครับ มาเดี๋ยวเราเต็มตัวปิดคลิปหน่อยเดี๋ยวขอผ่านด่านนี้ก่อน อืมไม่ต้องโค้งแม่งแล้วผมเปิด เปิดให้หมดครับก่อนจะดาจนผมเนี่ยมึง ให้พวกนี้ไม่ออกมาบ้าข้างนอกดีกว่าผมเนี่ย อ่ามึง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 เอ้าแม่งไม่ได้ไม่ได้ครับแม่งไม่ทันผมฮะ เฮ้ยเจอเงินมันนี่ผมเจอมันนี่ผมเนี่ยแต่ทำอะไรไม่ได้ผมฮะ เปิดประตู เข้าไม่ได้ครับ นี่ห้างที่เราออกมาครับ นี่เข้าไม่ได้อีก แม่งไปทางไหนต่อเนี่ย เฮ้ยนี่ห้องอะไรวะ ไหนลองไปดูดิ มามึงมะเนี่ยเผาแม่ง อืมถ่ายแล้วถ่ายอะไรครับงงนะ เออปิดไฟครับเปิดแล้วต้องปิดนมเงี้ย มาต่อครับมึงมึงตายแน่ครับมึงไปไงมึงเป็นไงมึง ไอ้ขวดไฟเก็บ จุดจุดรอไว้เลยครับแล้วปาใส่แม่งทีเดียว นี่ไงมึงมึงตายมึงเฮ้ย เขาเอาเฮียไม่โดน ครับ ห้องนี้เขาได้ไหมเนี่ยเขาได้เป็นห้องน้ำครับ ครับแต่เราได้กระสุนมาเพียบเลยผม เปลี่ยนอาวุธไม่ได้อีก กูจะผ่านยังไงวะเนี่ยชิบหาย เฮ้ยมีดโกนเฮ้ยมีดโกนด้วยทุกคน โคตรคมบอกเลยครับแรงด้วยผม มาเดี๋ยวเราว่ามาปิดคลิปดีกว่าผมเพราะว่ามันนานละ โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมนะผมแล้วก็เชิญด้วยนะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอต่อคลิปหน้าเกมของเราเหมือนเดิมเกม SHARPSHOOTER สาม ดีครับ cast ต่อแน่นอนนะผมกับ part ที่สี่ครับโอเคครับสวัสดีครับผม bye ครับ